ฮอดแล้วเด้อครับพี่น้องตลาดวัวบ้านยางวารินชำราบสามสิบเอ็ดสิงหา วันอาทิตย์สุดท้ายของ ตัวนี้หนึ่งหมื่นกับ ร้อยหนึ่งขายไปเรียบร้อย เวียดซื้อเอาครับพี่น้องครับ ถือบ่พี่น้องว่าทีละ ผมว่าได้ราคาอยู่เด้หมื่นหมื่นกับร้อยหนึ่งเนี่ยได้ราคาอยู่เด้นั่น ยีรีมันบ่ถึงเด้เนี่ย ไป เบิ่งราคากันพี่น้องครับเฮ้ย ส่วนบักน้อยๆที่เอาขึ้นไปในรถนั่น สามพัน เนี่ยนั่นๆน้อยๆตัวหน่อย เอา ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องครับมื้อนี้ก็แล้วแต่คนว่ามันดีแล้วมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะพี่น้องครับ แป๊บๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม ไปเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อ ไปพี่น้องครับ งัวแข็งงัวราคาแข็งขึ้นเด้อ งัวราคาแข็งขึ้นนะครับ เขาว่าเด้เขาว่าเด้ผมบ่แม่นผมว่าเด้เขาว่าแข็งขึ้นไหนตัวละหลายหลายร้อยอยู่เขาว่า จะเป็นจังไดไปไปเบิ่งราคานำกันครับผม สนามมื้อนี้มันก็เหนียวๆแต่ว่ามันบ่เละคือทุกเทื่อ เอา เขาว่าแข็งขึ้นเด้จักแม่นบ่แม่นเด้อ ไปไปเบิ่ง เละคือเก่า ใส่ล่ะ งัวใส่อ้ายเขาว่าแข็ง
มาอยู่บ้านครับมาอยู่บ้าน
งัวแข็งขึ้นเขาว่าแม่นบ่
ฮะ
แข็งขึ้นบ่
บ่บ่
คือเก่าบ่
เป็นบางตัวตัวงามตัวบ่งาม
ตัวงามตัวบ่งามเนาะผมก็วางซั่นอยู่เด้ อย่าเชื่อหลายเนาะอ้ายเนาะ
เชื่อก็หลาย อืมแรงตายซะดีเวียดพวกคือคือพวกอุ้มเก่า
ตัวนี้ขายอะไรไปเดี๋ยวมันฮู้บ่
ห้องสามหมื่นกว่านะ
สามหมื่นกว่าบ่ ขายเล็ดบ่ ของไผ
สามหมื่นกว่าสี่หมื่นนั่นน่ะ
ใครเจ้าของเราไปใส่ พอพันน้อยๆอยู่เนาะ เอาพี่น้องรอเบิ่งเด้อเดี๋ยวผมผมผมสิถามตัวนี้ให้เด้อ ผมเพิ่งมาฮอดได้เมื่อกี้
บ้องเลิกปานซึ่งอะไรหรอ
เป็นหยังคือบางซั่นแส
ค่อยมันเลิก ค่อยงัวพันตรงกับคานบ้องมันน่ะ
อ๋อมันยาวลงมาหลายแม่นบ่อ๋อเขาว่าถ้ามันยาวบ่ดีแม่นบ่ต้องเล็งบ่ดีเนาะต้องต้องต้องสั้นๆเนาะเอาตำรามาใหม่อีกเนาะหนึ่ง
เสื่องบ่แม่น ซ้ำตัวนั้นพอดีนั่นเสื่องนั่นค่อย
ตัวนั้นบ่
แม่นแบบนั้นจนเสื่องแม่นนั่น
โอ้เอา
มันบ่งามคือจังซี่เที่ยวตัว
ต้องพ่อดอกมันบ่เปลี่ยน ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่
ขาดทุนก็ขาย
เอา เถียงกันเรื่อง
อย่าไปหาฉีดมันไหน นี่หมื่นหมื่นพันเกียรติ
ตัวนี้ก็
พันหาได้เขาจังขายนั่น
หมื่นพัน เวียดให้หมื่นพันเดี๋ยวว่าพอเราจะเอาหมื่น
พันหา บ่ฉีด
หมื่นกับ หมื่นกับ
กันให้มันเลี้ยวกัน
พันห้าร้อย บอกว่าเรื่องไหนสีของเขาเด้
เป็นไงอ่ะ
มือ มือหนึ่งพันห้าร้อยแต่ว่าแพงกว่า
ไก่เคียงอยู่
เวียด เวียดแล้วไหนมือมือเอ็ด
คือว่ามันมันกะจอยแน่เนาะ
เออ
เออมันบ่ถ่วนเต็ม
เท่าไหร่ตัวนี้ขายเท่าไหร่นี่ ขายไปแล้ววะ อ๋อมามา
อยากซีมันเป็นเท่าไหร่
มาใหม่ถ่ายน้ำเนียยังมานี่ยังมารอรอบ้างยางพันพอดีเลย ฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงถ่ายตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมาถึงมหอดครับพี่น้องครับมาเป็นไงเด้อพี่น้องครับพอพัน โชคดีมาหอดเรา
พันพอพัน
พอพันเด้อ เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ อยาก
สอง
อยากได้เท่าไหร่ก็สี่สี่สิบสองเนาะ สี่สิบสองสูงเมตรห้าสิบไปปลายกว่า หกสิบบ่ถึง สูงเมตรสี่เอ้ยห้าสิบไปปลาย สี่สิบสองละห้องไว้ ตัวนี้ ไอ้ไอ้แหลนแล้วบอกว่าต้องต้องให้มันบอกจอสั้นๆแล้วว่ามันจังเชิงดีส่วนบางนี้จอยาวๆสิเชิงบ่ดีแล้วว่าเออตำราใหม่แล้วเว้ย บ่องน้อยๆสี่สิบสองได้เนาะ
แม่น
โอ้ยบักใหญ่เลยว่าพี่น้องเอียดเลียดเลยพอพันก็ได้เนาะ
พอพันก็ได้
เฮ็ดอันหลายทางนะจักมันได้จักเดือนแล้วเนี่ยจักปีละ
สามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่าเนาะทางไหนง้อทางบ้านไหน
ว่าอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเดี๋ยวผมทายกว้างก่อนเด้อ อ๋อเออเอาโอเคอยู่โอเคอยู่ สี่สิบสองเอาเบอร์มาใส่ให้ผมมาที่นี่ เรียกโทรศัพท์มีบอ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สี่สิบสองหมอเอาเอาเงินเลยเนาะ
เอาเงินก็สี่หมื่น
สี่หมื่นพอดีเอาเอาพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวนี้มันซื้อกัน หมื่น หมื่น หมื่นพัน เอ้ยหมื่นพันห้าร้อย เอาตัวนี้เบิ่งกันนะพี่น้องนะตัวนี้เอาเบิ่งกันเดี๋ยวผมทายก่อน งามอยู่งามอยู่พอเดี๋ยวเรา ท่านี้ก่อนอย่าตามเฮาเด้อเว้ย โอ้ยเตะขี้ต้มซ่องเลยงัวขี้ต้มบ่คืนตัว
ร้อยห้าสิบขึ้น
แต่อยู่เนาะ ตัวนี้ขายไปแล้วพี่น้องหมื่นหมื่นกับหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อย มันก็ตื้อเอาอีหลีเนาะตื้อจนได้ เขาบ่ขายก็บ่ได้ติ ทีมงานนี่แหลมฟ้าแหลม นี่ยังบ่ได้เลยตัวนี้ตรงเรื่องอยู่นี่ เอา เมื่อกี้ถืองวดเตะตับเลยผมเลย พี่โอ้ยถือเตะแห้งเลยเมื่อกี้ ทีมงานทั้ง อันนี้บ่มาว่ะ ทีมงานไอ้ ตะการพืชผลไม่มาได้มาบ่วะมึงหามันก่อน ท้ายหลายตอนได้พี่น้องครับ โอ้ยมื้อนี้งัวขึ้นนิดหน่อยวะเดี๋ยวยางไปก่อนเด้อ ตามมาตามมา หาเบิ่งงัวเนื้อกันไหม ยายจอยก็มาอยู่มื้อนี้ งัวไปบ่นี่วะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยโอ้ย เออมาทางนี้แล้วประเทศนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีมงานเสียเตรียมก็มาอยู่เว้ย บ่ทันได้ถามให้พี่น้องเพราะว่าผมย่างเข้ามาข้างในก่อน นี่นี่ยายงัวยายจอย งัวแม่ยายจอยเด้อตอนนี้พี่น้องอยากได้งัว
นี่หกสิบห้ามาเบิ่ง
หกพันห้าบ่พอตัวนี้เขาขายหกพันห้าบ่ ซ้ำนี่หกพันห้า หกพันห้า อันนั้นก็หกห้าบ่หกห้าบ่ สองตัวนี่ตัวละหกห้า ป้าดถือให้นอ
บอกมื้อนี้มื้อนี้แพงเลยครับ
มือนี่แพงขึ้นบ่
แพง
แต่ก่อนตัวนี้ซ้ำไหนเอาถามก่อน แต่ก่อนเคยซื้อเท่าใด ซื้อไปเลี้ยงบ่หรือซื้อซื้อไปเฮ็ดเนื้อ
คือเฮ็ดเนื้อครับ
แต่ก่อนซื้อเท่าไหร่เท่าใด
ประมาณนั้นบ่บ่ถึงหกพันจังซี่นะนี่ผมก็สิต่อ
แต่ก่อน แต่ก่อนหกพันหลอดนั่นบ่ตอนนี้หกหกพันห้าแล้วบ่
แม่
ข่าวข่าวที่ผมที่เขาออกมาแม่นอีหลีพี่น้องครับว่างัวงัวแข็งขึ้นเด้อ
แข็งครับมื้อนี้
แข็งขึ้นแน่เนาะ
แข็งหลายเลย
อ้ายเฮ็ดเขียงแม่นบ่เขียงทางไหน
เจ้าครับ
อ้ายเฮ็ดเขียงบ่
บ่ครับเฮ็ดบุญครับ
โอ้ใช่บุญบ่ งัวแข็งผมก็ถามเขาอยู่เพราะว่าทีมงานผมมันบอกว่างัวแข็งขึ้นได้อ้ายมื้อนี้
แข็งครับแข็งเพราะว่างัวงัวขายดีสำนัก
เนาะมันว่างๆเนาะ สังเกตว่าเวลานี้มันเป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งสิแปดโมงแล้วว่าเจ็ดโมงครึ่งนี่งัวสิคันแม่นขายบ่ดีงัวงัวสิเต็มตลาดเด้
แม่น
มื้อนี้มันเริ่มเริ่มเบาๆว่าง หกพันห้าครับแต่ก่อนบ่ถึงหกพันห้า โอ้ยยายจอยรวยเลยเว้ยวันนี้จับเงินซับเลย ยายจอยรับเงินเลยพี่นะ
รับแต่เงินนะจ๊ะ
หูยรวยรวยขอให้รวยๆยายเอ้ย
สมพรปาก
งัวไผตัวนี้สองตัวเนี่ย
ว่าแม่เฮานี่ล่ะ
จักบาทแม่
ตัวละเก้าพันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนเด้อ
ขายตัวละหกห้า
โอ้งัวยายจอยตัวละเก้าพันนั่นว่า แม่สาวยายจอยตะกรานพืชผล ยายจอยตะการพืชผลเอา เออคือของเราอยู่เด้อ งัวยายจอยตะการพืชผล ปุ่นนับเงินปับมับอยู่พุ่น ยายจอยเราบ่มีเบอร์เลยต้องเอาเบอร์ลูกเขยเราลูกเขยเรามาบ่ล่ะ ยาย ใส่ลูกเขยอยู่ใส่ ตัวละเก้าพันห้าขอไปถามเอาตัวละตัวละเก้าพัน
ขายตัวละเก้าพัน
ฮะ ต้นละเก้าพันเนาะ เอาเนี่ยมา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  โชคดีเพิ่นว่าเอิ้นใส่คนมามามา ต่อตอนไปเลย มันกำลังเป็นตอนตอนอยู่ตัวนั้นต้นละเก้าพันตัวนี้เท่าไหร่ไง
ตัวนี้บอก
ครับ
หมื่นห้าร้อยราคาห้อง
เออมันกับมันกับสาวน้อยนึงเนาะ
สาว
เดี๋ยวเราจะลงคลิปคลิปเลี้ยวให้
เครื่องดำมันมีตำหนิ
เอาต้นต่อไปพี่น้อง ต้นฟังยาวๆเนี่ยเป็นของของยายจอยเด้อต้นละเก้าพันเขาตัวนี้หมื่นกับห้าร้อยป่ะ
ครับหมื่นห้าร้อย
หมื่นกับห้าร้อยทีมงานเดียวกันนี่แหละครับนั่งอยู่นี่แหละ
ครับทีมงานไม่จอย
หมื่นกับห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
เราบ่เคยจะบ่เคยอ้วนจักเทื่อเนาะกินข้าวกับอ้วนจักเทื่อเราวะ ตัวนี้ตัวละหมื่นกับ
ว่า เปิดไปหมื่นห้าร้อยครับ
ดึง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 ออกดีๆเบิ่งดึงออกมาดีๆเบิ่งไง
ต่อรอง
ดึงมาดีๆเบิ่งเอาออกมาดีๆเบิ่งเออมันถึกมันถึกแดดแล้วมันงามอยู่
สีแดงมุ้ยตำนี้ครับ
เอาสวยๆสูงเมตรสี่สิบ สี่สิบได้อยู่เนาะ อายุประมาณเกือบปีเนาะชนปีเนาะ
ส้นปี
ชนปีน้ำล่างไข่ เอาเบิ่งเอาพี่น้องบ่มีตำหนิเลย
อุ้ยตำนี้หรอครับงัว
เขาว่าเบิ่งนี่งัวแข็งขึ้นบ่
ก็แข็งได้
<laughs> งัวเนื้อเขาว่างัวเนื้อ
เออไม่ง่วนเนื้อ
งัวเนื้อมัน แข็งขึ้น มันสิออกมันกลางกลางพรรษาเด้เนาะ
ครับ
เขาไปใส่บุญกันนะ
ครับครับใส่บุญ
ใส่บุญกันหูอยู่
งัวเลี้ยง
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเอาตัวนี้ปีกว่าหมื่นกับห้าร้อยเนาะ
ครับเปิดใบซ้ำนะครับ
เบอร์มาใส่ผมมาที่นี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
สามสี่หนึ่งเจ็ด
สามสี่หนึ่งเจ็ดทีมงานยายจอยจากฟังถั่วละตะกัน ตะการขายดีป่ะทุนเขาว่าดีอยู่เลยครับว่า เนาะ
ครับดูนะครับข้างๆนี้เมจอยงัวอำเภอพิบูลครับตัวนี้อำเภอพิบูล
จะออกมาดีๆ
อำเภอพิบูลครับ
ลงต้องช่องผมนี่ต้องได้ขายแท้น่ะถ้าว่าสิขายซ่าขายเร็วจังบ่ฮู้
ครับ
มื้อนี้เห็นสุสุทธิวัฒน์มาบ่มื้อนี้
บริการส่งกับนี่ละเขตปริมณฑลนี่ละ
ไปรีบนทนเนาะ
ครับเขตปริมณฑลอำเภอใกล้เคียงกันนี่ละ
ตัวนี้สมัยก่อนตัวนั้นแหมผมผมตกใจตัวนั้นแหมตัวละ หกพันห้าร้อย แหมใส่ไปแล้ววะนั่นน่ะ หัวเหนือเรายายจอยเราขายได้ หกพันห้าร้อย พุ่นเด้ เอาพี่น้องโทรมาตัวนี้เด้อพี่น้องจะได้โทรมาพี่บูลมังสาหารเนาะ ตัวนี้เด้อพี่น้องตัวละ เก้าพัน ของของแม่ยายจอยเด้อแม่ยายจอย ลูกเคยเราไปใส่วะ ผมจำเบอร์เราบ่ได้พี่น้องแหม เออแปลกมื้อนี้ยังยังบ่ถึงแปดโมงเลยง่วงมันหมดตลาดแหม แสดงว่า มันขายได้เลยมื้อนี้เออแปลกๆมื้อนี้เอ้า ว่าไงบ่ แม่ลูกลูก โอ้สุติวัฒน์มาอยู่เว้ยน่ะ เดี๋ยวไปถามสุติวัฒน์มีเรื่องสิคุยกันอยู่ ใครว่าตัวนี้วะ ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่พี่น้องไว้ถามให้ โอ้งามว่ะตัวนี้ขายแล้ว
สาม ขายสองหมื่นสามห้าร้อย
อุ้ยพ่อไปเลี้ยงพี่น้องไอ้งัว
โอ้เถอะก็มันก็ได้หมื่นเนี่ย
โตอยู่ข้างหน้ามันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเขาขายหมื่นกับห้าร้อยเอ้ยหมื่นกับหนึ่งร้อยบาทอ่ะ นั่นนั่นต้นนั่นผมย่างมาเมื่อกี้นะ นี่กำลังแถนนมแม่เนี่ย พ่อไปเลี้ยงอยู่ตัวนี้ สุทธิวัฒน์มาแล้วเว้ย ของน้องสุทธิวัฒน์ฟาร์มผมเสือไล่ๆย่างอยู่ หมดท่านไปถามว่ายังมันพอกันอยู่ หมื่นสองสองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสามพันห้า
ปิดการขายตัวนี้ ครับ ง่วงมือนี้ ง่วงมาหลายแต่ว่ามันแวบลงเนาะ แวบลงเขาขายได้
โอ้เขาเอาขึ้นรถมาแล้วครับ
แมนแมน
เพชรบุรีซื้อแม่ลูกแม่ลูกได้พุ่น
ราคาแข็งขึ้นประมาณน้อยหนึ่ง
แม่พวกเพชรบุรีซื้อแม่ลูกแม่ลูกก็ทับตาหมดเขาเสียหนีแม่หมดแล้วว่า
ของไผก็
นี่เสียนี่
เสียมีบ่
เออซื้อวัดผม
โคแม่ลูก
เพชรบุรีนี่พวกเพชรมาซื้อแม่ลูก้แม่ลูก
โอ เออวะก็เป็นนี่ จุ่มหนึ่งไผนอตัวนี้จุ่มนี่วะ
ไปที่มาของเราอยู่มาบ่ทันนึงวะ
แม่นบ่
เขาไปเบิดเลยเขาเอาไม้ทับตาไปหมด
เอ้าเสียบอยก็มาเว้ย
เออ
บุ้ยทีมงานมีเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว บอยเป็นยังไงบ้าง แข็ง แข็งใช่ไหมนั่นนี่ต้องถามต้องถามเสียงจริงตัวจริงเลยนี่แข็ง แข็งขึ้นเยอะนะ
เยอะเยอะตัวละสองสามพัน
เยอะ นั่นถูกต้องข้อมูลที่ผมแม่นเลยนะ
สามพัน
ได้ได้กี่ตัวแล้ววันนี้เอาได้
ได้ยี่สิบห้าตัวเอง
ผิดคาดเลยใช่ไหม
ผิดคาด
ไม่ทันเขา
มันต้องสี่สิบ
ไม่ทันเขาไง เป็นอ่าพี่น้อง
ชิงกันซื้อ
มันก็มันกลางพรรษาแล้วเขาไปทำบุญ
ใช่ใช่
เขาซื้อไปทำบุญกันเพราะว่ามันจะมีบุญอะไรวะ บุญนั่นคือเนอะมือสองมือนี่แม่บุญอย่างเงี้ย งานอย่างก็
งานบุญอันยังเหรอ
เอียงเขามีอยู่นี่เนาะผมผมจื้อซื้อไปเลยเขาบอกอยู่เขาไปทำบุญกันน่ะ เมื่อกี้ง่วงง่วงง่วไทยไทยบ้านนิดหน่อยเนี่ยตะกอนสื่อหาพันได้นี่หกพันห้า ไทยไทยหน่อยไทยกระโดนน่ะไหม ไปละพี่น้องสองหมื่นกว่าเป็นราคาอยู่มื้อนี้
สมราคาอยู่นี่
ตัวนี้มันได้นะ ไป ก็ถือว่าเป็นแต่ว่ากับมันบ่ได้ขึ้นสุนัขได้พี่น้อง <laughs> มันบ่ได้ขึ้นสุนัขได้ยังถือว่ามันสิขึ้นสุนัขได้จักหน่อยมันก็ขึ้นเฉพาะที่ว่าช่วง เสียบอยมันเว้าความความจริงน่ะ นี่ก็ซื้อแล้วเนาะ
นั่งเห็นตำรวจผม
ไปล่ะ
มันบ่ได้ขาย
นี่ผู้มาขาย ขายบ่ขายเนาะ ข้างหลังบ่ทันไปดอกเว้ยไปหาทีมงานเราก่อน มาบ่เนาะทีมงานเราวะ กะบ่เป็นหยังพี่น้องครับมันก็มีขึ้นมีลงนั่นล่ะซื้องัวซื้อควายกันน่ะ ปกติแถวนี้อยู่เต็มเลยมื้อนี้บ่มีเลยหมด
ต่อสามพันตัวเลย
นี่ ไทย เท่าใดจังซี่
พูด ตัวใดก็บ่ตัวนี้บ่ตัวหันข้างนี่บ่
ใช้ตัวได้แปดพัน
แปดสิบเจ็ด
ต้นทุนเหรอโอ้แข็งแข็งแข็งมันก็โอเคอยู่พี่น้องครับมันสมราคามันอยู่ดอกครับพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ซื้อไปละเท่าบาท
ขายลูกผมเลยครับเดี๋ยวเมื่อเขาเคียง
ตัวนี้เท่าไหร่นี่เอาเมื่อป่ะเคียงบ่
ครับ
โอ้แปดสิบเจ็ดร้อยมันตอนอยู่ทีมงานแล้วพี่น้องพ่อเจ้าของเด้อเมื่อกี้พดลบอยู่เท่าไหร่อ้ายเปิดไว้
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้สองหมื่นตัวผู้ตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าตัวนี้แม่ลูกยกแม่ยกลูกสองหมื่นสามพันห้าทีมงานตักตะการพี่เราพี่น้องครับตะการหรือพี่บุญไหน
เราเสือโคก
เราจะโกกสองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องครับลูกประมาณบ่เกินเจ็ดเดือนให้เนาะลูกบ่เกิน
แม่พอผสมมาแล้ว
ลูกบ่เกินเจ็ดเดือนเนาะ
แม่
แม่มันขึ้นได้ไหนแม่เนาะ
ขึ้นแล้วครับ
แม่มันขึ้นได้สังเกตยังไงบ่มันบ่ให้ลูกกินนมแล้วนะสองหมื่นสามพันห้าร้อยถ่ายเบิ่งถ่ายโอ้ยแม่มันขึ้นอยู่ดี
บอกน้อยเก้าพัน
เอาเราเสือโกกลูกมันงามอยู่เนาะสองหมื่นสามพันห้าร้อยก็จะว่าลูกมันอ่างมันดีป่ะอ่างมันเป็นกล่องๆเลยเนาะรับประกันตำนี้ลูกมันลูกมันงามอยู่ไอ้เนาะอ่างมันดีเนาะลูกมันเนาะเอาเอาเบอร์มาใส่ให้ให้ผมหน่อยไอ้
นี่ยังแล้วกูกู
ศูนย์ศูนย์ศูนย์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าห้า
เอาไหม
สามเก้าห้า
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
หกห้าห้าสอง
หกห้าห้าสองเราเสือโกกส่งเข้าประกวดสองสามห้าหน่อยเนาะสองสามห้าต่อได้อยู่หน่อยเนาะ
ต่อได้อยู่บ่หลาย
ต่อได้บ่หลายเด้อพี่น้องครับอยากได้ทั่วเอาคือคือจะบาทพอฮะหมื่น
สิบห้าร้อย
ฮะ
เงินสิบห้าร้อย
อืมราคามันได้อยู่
คนห้องสอง
โอ้หมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโอ้งวดแข็งขึ้นเอ้าตัวนี้คือสิแม่ลูกมันวะตัวนี้ก็งามว่าลูกแม่ลูกมันนั่งนำนำนมนมแม่มันอยู่นั่นเขาซื้อแล้วเขาซื้อแล้วนะเขาซื้อแล้วเขาเขาเขาติดคลิปเรียบร้อยแล้วเขาติดเขาติดไอ้ตัวนี้ก็น่าวะเอาหลายๆตอนนี้พี่น้องมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ตัดตัดวิกผมแล้วผมก็สบายใจไหนๆ <laughs> ถึงถึงลิมิตผมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เป็นลูกกันเลยว่าจะได้ก่อน
ของไผนี่พอตัวนี้แม่แม่ลูกตัวนี้งัวไทยนี่ พอบ่ ของอ้ายบ่ พอเนี่ยของตัวไหนเท่านี้ เอาเท่าไหร่พอ แม่ลูกน้อยตัวนี้ ของพอตัวไหน บ่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เนาะต้องคุณอยู่นี่เท่าไหร่จักบาทตัวนี้
ของอยู่นี่ สามหมื่นมันขายดอก
เท่าไหร่ตัวนี้พ่อ
เออสามหมื่นห้อง
สามห้องเนาะ
เออ
ยาวตู้รถไฟเนาะโอ
แม่น้
ย สาม
ไปยืนใส่กล้องนะ
มองเงินก็คือสิคือคือสิย้อนลงมาหน่อยนึงเนาะ สามห้องเด้อพี่น้องเด้อสามห้องไว้
ขายไปก็สามหมื่นนี่ดอก
โอ
เงินเลข้อีหนังหัวเขามา
แข็งบัดซะละไมได้ได้มื้อนี้ราคาแข็งบัดซะละไมได้ได้มื้อนี้ แข็งซะเนาะ <laughs> เอา
ว่าเราตัวของมันไม่ได้เจ้า
ตัวนี้เท่าไหร่ซั่นเนาะ ผมไปหยังก็ไปหยังถามซื้อเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันห้าซื่อๆ เอาเอาตัวสีมีเบิร์ดมีไล่นะเอาตัวไหนเอามาใส่เบอร์มาพอเอ้ย พอไงใส่เบอร์มาเด้อตัวนี้ ใส่เบอร์มาก่อน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่หก
ฮะ
ศูนย์สี่หก
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่หก
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามห้องเนาะไอ้เนาะเนาะพอเนาะ
เพิ่นห้องเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นห้องไว้สามหมื่นแพงอยู่ไป
สามหมื่น
เอาห้องไว้ต่อเลยเนาะ
ขายสองหมื่นกว่านี่นะ
เออก็ต่อลงมาเนาะ
สองหมื่นสองหมื่นขายตัว
ผมตายงัวนี่ผมหัวหล่อไปเลยเลยมวนมวนเลย
แม่น
มันบ่เครียด เมดเมดจะอ่านแล้วนั่น เมด
สามขวดแล้ว
<laughs> นี่เด้ทีมงานเรานั่งตะกออยู่นี่เอาคือเหลือคือเหลือตัวนี้ใครเมื่อเรา เหลือตัวเดียวนี่บ่
เอาแน่ครับ
ตัวไหนพอ
หมื่นสามครับ
แม่ลูกตี
แม่สาวครับนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตงานขามเสือกก่อน
งามรอๆนี่
สวยๆเอาพี่น้อง
หมื่นสามพันเอาตัว
มาบ่ได้คันบ่ทายเราใจสิขาดได้ทีมงานทางนี้เพิ่นใจดีเพิ่นเว้าม่วนตัว
หมื่นสามครับ
เออ
งามงามสวยๆแม่สาว
ราคานี่ราคา ราคากับม่วนนำแต่ห้องได้อีกหลายเติบอยู่
ว่าว่าปีสองเดือนสามเดือนนี่ละ
เยี่ยมยังล่ะ
ว่าบ่เกินปีสามเดือนครับ
หมื่นสามห้องไปต่อ เอาบ่ผมจะต่อให้บ่ราคาเท่าไหร่บ่ <laughs> บ่บ่ต่อดีกว่าเดี๋ยวจะให้
ต่อรถครับผู้ซื้อ
เอาบ่บอก
ทายเบิ่งรถ
แต่ในใจผมมีอยู่ผมรู้ราคาอยู่แต่บ่บอกดอกเอาจากได้โทรเอาเอาเบอร์มาใส่
เจ้าที่ซื้อนั่น
เบอร์มาใส่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าแปดหกห้าเอาเวียนไปทั้งไทยมันพร้อมไทยแข้งไทยขามันงามๆดื้อลึง
ห้าแปดหกห้า เอา
หน้าตาให้เพิ่นเห็น
เครื่องใดหางยาวคือหางหมาครับพี่น้องถ้าอย่างใดมาท่องชาตินี่นี่ท่องชาติอยู่นี่ครับพี่น้องท่องชาติ
พ่อใหญ่พรพงพนา
จากจากยังก็ครับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่พรพงพนาตลาดตะการพืชผล
ตะการพืชผลส่งเข้าประกวด
โชคดีโยทูบไป
โอ้ยขอบคุณมากพ่อ
ไอดีไอ้คน
พ่อมันทักผมได้เนาะขอบคุณมากพ่อ ครับครับ อุ้ย
ราคางัวดีๆเด้อ
ครับผม เอาแต่มือนี้มันเป็นสลามอยู่ได้มือนี้ เป็นซาลาใหม่อยู่เลยพี่น้องแข็ง
ทายแล้วรอเดี๋ยวมีผู้โทรมาแท้ละ
เบอร์มาทีละ
ทายไปเอาศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าแปดหกห้า
ห้าแปดหกห้า
พ่อใหญ่พรพงพนาเอาทายไปทายรอบโต
ถ้าเพิ่นบ่ได้บ่ได้ปล่อยสนามโทรนำหนบ้าน
หน้าตาหน้า
มีตัวเดียวตัวเดียวพอ
ครับเอาไงมีตัวเดียว
เอามาจากโตเอามาจากโต
เอามาตัวเดียวนี่แหล้ว
เออเดี๋ยวขาย ไปส่งเอาเองเด้อ
ทายก็เจ้าเบิ่งครับ
ไปดิ ช่วยช่วย ห้องไผ่เท่านี้ก็ถามเนี่ยมันถามนี่ห้องไหนวะ ห้องไผ่นี่ห้องไผ่นี่มันถามนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า สุดๆตัวนั้นตัวนั้นหกห้าสองสองตัวบ่ <laughs> ลูกมันขายอะไรวะ ลูกหกห้าอุ้ย ลูกมันขายอะไรไปไหนนั่นจักพันน่ะ ผมเบิ่งงามๆผมสิเปรียบเทียบให้พี่น้องทั้งบ้านนี่เบิ่งนำลูกมันจักพันได้ตัวนั้น
ลูกมันขายสองพันครับ มึงเด้อมึงเด้อ
เดี๋ยวเด้อเอา
ไปผูกไปก่อน
ตัวนี้หกขามือหกขาเด้อพี่น้อง เต็มขี่กูอยู่แล้วประเทศนี้ <laughs> กล้อง
ไปยัง
เอา ตายไปอย่าให้มันเครียดพี่น้องตายไปหัวเราะไปนำตัว โมเมนต์ปิดสีบาเลยพี่น้องตอนตายไปมีความความสุขนะเนาะ คือมื้อนี้มันมันบ่แฉะปานใดเนาะสุดๆเทื่อมันแฉะเนาะ เออย่างพอได้ย่างอยู่คงว่าย่านย่านได้มื้อนี้ เอาพี่น้องนำเบิ่งช่องนำเบิ่งนำเบิ่งหลายตอนได้พี่น้อง
เทียบแต่งวดตัวนี้
ตัวนี้ ห้องไว้สาม
ขายไปยัง
ไปยังไปยัง ไป
ห้องสามหมื่นตัวง้องามง้อเลี้ยง
ครับไปถ่ายต่อห้องมาตัวนี้ แต่หลังตะการตะการ
หมื่นสองพันสี่รถอยู่นะครับ
งามอยู่งามอยู่